สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านเข้าครัวมื้อนี้พ่อบ้านสิพามาเฮ็ด ขนมจีนน้ำยาป่ากะทิ เป็นจั่งใดนั้นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยไป ก่อนอื่นเราก็ใส่เกลือ ลงไปจักหน่อยเพื่อสิไปต้มปลา พอใส่เกลือลงแล้วก็เอา หัวสิไคร้ใบมะกรูด ข่าเนาะเอาลงไป ลงไปต้ม ข่าไอ้หัวสิไคร้ประมาณสามหัวสี่หัว นี่เนาะปลานิลเรา ปลาโสเภณีขายแต่ตัวหัวไปใส่เบิด ไปซื้อมาแต่ตลาด ของตัวอ่า เอาลงไป ลงไปต้ม พริกแห้งจักครึ่งถุง ประมาณกำมือหนึ่ง เอาลงไปต้มนำกันเลย แม่เกือบลืมไปพี่น้อง ปลาร้าปลาแดกน้ำปลาแดก จักบวงหนึ่งผงนัว ลงไป ขั้นตอนสุดท้ายเติมน้ำกะทิ ลงใส่จักสามบวง พอ ให้มันสิ เข้มข้นจักหน่อย อ่าบัด โอเคบัดนี้ปลาเราเปื่อยแล้วสุกแล้วเราก็สิได้ตักออกแล้วบัด ตักเอาแต่ปลา ตักเอาแต่ตัวปลา โอเคเนาะแล้วก็มีตีนไก่เราสิต้มต่างหากต้มพอมันสุก พอให้ กลิ่นคาวมันออกแล้วเราก็สิไปต้มใส่หม้อ ต้มปลาอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคเนาะ ตีนไก่ ที่เราต้มแล้วเอาลงมาใส่หม้อ มาตุ๋นเพิ่มอีกเออ อ่ะของที่เราสิตำเนาะมีกระเทียมหอมแดงเล็กน้อย ใส่ลงไป แล้วก็ตำให้มันแหลกๆ ตักออกใส่ถ้วยแยกไว้ก่อนเดี๋ยวตำบักพริก ย้านบ่แหลกตำรวมกัน อันนี้มักพริกอันที่เราต้มไปกับปลาเนาะเราก็สิลงไปตำ ตำให้แหลกบัด แหลกแล้วบัด ตำแหลกแล้วเอากระเทียมลง กระเทียมลงไปเติมที่เราตำไว้ ปลาลง อันนี้เนื้อปลาเอาลงไปตำนำกันเลยบัด ลงไปเลย ละเอียด เอาบัดแหลกแล้วละเอียดแล้วเดี๋ยวเรา เอาไปคั่วไปผัดได้บัด ไปไปผัด ตั้งไฟเลยเนาะ อ้าวเครื่องลงไป เบิด ตามด้วยกะทิ ลงไปกะทิ มา มาคั่วมาผัดให้เข้ากัน อ๋อหอมแล้ว ใส่อีก กะทิเราสิใส่ สองกล่อง เข้มข้น ผัดไปเรื่อย ผัดไฟกลางเนาะผัดไปเรื่อย อ้าวหลังจากเราใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วเราก็สิมาปรุงด้วย ผงชูรสหรือผงนัวเนาะ สองช้อน สองช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโอเคเราก็ผัดไปเรื่อยๆบัด เอาบักถั่วลิสงมาใส่บัด ตำถั่วลิสงก่อน ถั่วลิสงนิดหน่อยอันนี้แล้วแต่ผู้มักเลยเนาะ แต่ข้อยมักใส่บักถั่วลิสง มันสิหอมๆมันๆ โอเคแล้วแล้วบัดนี้เราใส่หม้อ ลงไป เอาของลงไปก่อน โอเคผัดทุกอย่างให้มันสุกเนาะกระเทียมใบมะกรูด สุกแล้ว มันก็สิมีกลิ่นหอมๆบัดนี้ ที่ได้นำไปเทใส่หม้อ เมื่อเราต้มตีนไก่เปื่อยแล้วเราก็ ของที่เราผัดไว้เราก็สิมาเทลงหม้อเลยเนาะบัดนี้เนาะ มา อ่าเอาคนไปเรื่อยๆบัดนี้ มันสิได้หน้าตามันสิเป็นแบบนี้แหละเนาะ น้ำข้าวปุ้นน้ำยากะทิ ใส่ตีนไก่ ซิมเบิ่งบัดนี้ คันบ่พอหยังก็มาปรุงในตอนนี้อีกเนาะ เอาเกลือลงไปสิจางๆจักหน่อย คน สวยงามน่ารับประทาน น่ากิน อ่าเดี๋ยวบัดนี้เราสิไปเอาลูกชิ้นปลา กับก้อนเลือดไก่มาใส่นำหลังเนาะบัดนี้เนาะ มาต้มใส่ เป็นลูกชิ้นปลาเอามาใส่นำหลังเนาะ แล้วก็ก้อนเลือด มีทั้งลูกชิ้นมีทั้งตีนไก่มีทั้งก้อนเลือด เครื่องแน่นเลย สีคักขนาดเลย ไปเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยไปกินนะบัด คนมักตีนนะ อืม สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาวันนี้มากิน ข้าวปุ้น ขนมจีนน้ำยากะทิเนี่ย นี่ก็ เครื่องเต็มเว้ย มามามา ผักกะหลายแท้น่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ผัก กินกับกะปิบักพริก เคยกินบ่พี่น้อง กะปิกับบักพริกขนมจีน เออ อืมครับ กะปิ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย น้ำยากะทิแบบลาวๆบ้านเฮา แซ่บบ่ได้กินแต่หึงแหละ พุ่นน่ะ อืมคุยกะปิ อืม แซ่บขนาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องพ่อบ้านเข้าครัวหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาสิกินแนวนี้แหละ มีกะปิบักพริก สดพริกทอดก็ได้ แล้วแต่คนมักนะ ว่าไป เออเบิดแล้วบัด อิ่มแป้เลยบัดนี้ เอ้ย น้ำก่อน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเข้าครัวแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี สวัสดี.